อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับไมโนทอร์นะครับทอรัสกับ map นะครับเทศกาลฤดูร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูไมโนทอร์กับ map เทศกาลฤดูร้อนนะครับว่าเวลากินแตงโมนะครับตัวเขาจะใหญ่แค่ไหน <laughs> แต่ว่าเคยอ่ากินสับปะรดนะครับลด cooldown ในเวลาไมโนทอร์โมโหเนี่ย ulti ได้สองทีสามทีติดๆอ่ะ คือมันจะมี cooldown นั่นแหละแต่ว่า cooldown มันน้อยมากนะครับโมโหทีนึงปกติของไมโนทอร์เนี่ยก็จะใช้ ulti ได้ทีเดียวใช่ไหม แต่อันนี้ได้หลายทีเลยอะ รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยถ้วยเธอก็ยังได้ไม่ครบเลย เออ จะหมดกิจกรรมแล้วนะครับกิจกรรมมีน้อยไปนิดนึงนะครับ ห้าสิบแปดวิแล้ว โอ้โหกว่าจะจับคู่ได้นะ นานอยู่เหมือนกัน เอากดดิเฮ้ย <laughs> เออ กดสิเฮ้ย ใบ <laughs> เด้งกลับไปอีกแล้วนะครับรอรอนะครับ ไมโนทอร์ทอรัส ไหนวะไมโนทอร์เฮ้ย ไม่เอา โหอยู่ล่างเลย
My hammer is at your behest.
ไมโนทอร์เราจะไม่ใช้สั่นไหวนะครับเออไมโนทอร์ใช้อะไรดีวะจริงๆอ่ะคือ map เนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องออกของแท้งนะครับจริงๆเน้นเป็นโจมตีแล้วก็วิ่งไล่ตีวิ่งไล่หวดจะไอ้นี่กว่านะครับ คือแท้งก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับสำหรับแมปนี้นะครับ รอเข้าเกมนะครับเรามาดูความสามารถของไมโนทอร์นะครับใน map นะครับปาร์ตี้ฤดูร้อนนะครับ นี่ก็คลิปที่ยี่สิบสามแล้วนะครับสู้ต่อไปทาคิชิเหลืออีกสองวัน <laughs> น้ำตาจะไหลอ่ะ เหลือไม่ถึงสองวันแล้วครับเหลือวันกว่านะครับกับอีกประมาณอ่าสิบเก้าคลิปได้มั้งครับสิบแปด สิบเก้าคลิปอะ ไม่ไรครับพี่วา power เยอะนะครับ <laughs> ฝั่งตรงข้ามมีจูล่งนะครับมีฮายาบุสะนาตาเลียนะครับไลลาอาไคนะครับ ฝั่งเรานะครับมีไมโนทอร์อลูกาดนะครับไซคอบฮายาบุสะแล้วก็คาลีนะครับถามว่าทำไมต้องทำนะครับก็อยากทำก็ทำนะครับ <laughs> เออเป็นคนอย่างนี้นะครับ อยากทำครับทำแล้วมันสนุกก็ทำครับแค่นั้นเอง
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash
อย่างที่บอกครับยอดคลิปมันจะมียอดวิวเท่าไหร่พี่ไม่รู้หรอกสำหรับคลิปซีซั่นนี้นะครับเพราะว่ามันรีบปล่อยนะครับช่วงแรกๆเนี่ยยอดวิวนะครับหลักหมื่นเลยนะสำหรับซีซั่นปาร์ตี้ฤดูร้อนเนี่ย พอลงคลิปหลังๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน แต่พี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเพราะว่าพี่อยากได้คลิปครับ <laughs> เออเนี่ยประเด็นคือพี่อยากได้คลิปซีซั่นนี้เท่านั้นเอง นั่นแหละ พี่พอใจแค่นี้แหละอะไร หวดหน้าเข้าไปทีไงลาโอเก็บพร้อมกันด้วยนะครับเขาก็ได้ไปเหมือนกัน จริงๆอยากได้พริกเนี่ยแต่ว่าขอเคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพลิกค่อยว่ากันนะครับ จริงๆหน้า warp ไปด้านบนมากเลย ได้อะไรวะเนี่ยโอ้ยได้พริกเหมือนกันครับเอาแล้วไงไม่ต้องไปแล้วนี่ดีกว่าครับพริกครับมานาทอหวดเร็วอยู่แล้วครับอย่ายุ่งนี่ ยุนมันไม่ใช่ที่เล่นไหม นี่เนี่ย อะไรล่ะยุนมันไม่ใช่ที่เล่นไหม มันป้อมไหมยุน <laughs> เออให้มันรู้ซะมั่งเนี่ยยุน หวดหน้าเข้าไปดิ หวดหน้าเข้าไปดิฮิวเว้ย <laughs> เออจริงๆฮิวแม่งไม่มีความหมายกับแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เรามีสับปะรดครับก็ดีนิดนึงครับฮิวแรงๆครับมาเก็บพริกกับฮายาบุสะด้วยครับ ก็ได้อยู่นะ อ่าไหนๆก็ออกรองเท้านี่แล้วครับออกมาเลยครับโจมตีเนี่ยเราเน้นของหนักครับนี่เลยครับ ใบมีดแห่งความสิ้นหวังครับเรามีฮิวรัวๆนะครับแล้วก็ใบมีดแห่งความสิ้นหวัง <laughs> เออฮิวเข้าไปตีคิด้วยมาฮิวมา เมลอนครับตีป้อมอีกครับ ยุนแม่งมาอีกแล้วยุนนี่แม่งวุ่นวายกับชีวิตกูจังวะ อะไรเรายุน วิ่งเข้าป่าเว้ย <laughs> เออมาเด้แน่จริงมึงมายุนกูเก็บสับปะรดก่อน เมื่อกี้สับปะรดกูหมดหรอกมึงไอ้ยุน หิวเลือดก่อนครับไอ้ยุนมาอีกแล้วแม่งมาจริงวะ หิวครับ มาดิยุนหิวเว้ย <laughs> หิวเว้ยยุน อะไรเรายุน หวดหน้าหิวเข้าไปเด้มายุนมึงแน่จริงมา เดี๋ยวก่อนมึง ไอยุน นี่มึงมามึงแน่จริงมามาแด่มาแด่โถโชว์เก๋าด้วย หวดเข้าไปครับ ยุนแม่งป๊อตโถเอ้ย นึกว่าจะแน่นะครับ <laughs> เขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นจูลงตั้งนานนะเราก็ยังเรียกยุนอยู่อะไรเรามาดิงัดดิอยากงัดอ่ะเออกูรู้มึงอยากงัดยุนนี่เนี่ย โอ้ย ยุนมันได้อะไรมาวะ ยุนมันเก็บพริกมานี่หว่าโอ้เผ็ดมาเชียร์ ไม่น่าห้าวเลยยุนแม่งแทงไส้แตกเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะออกของโจมตีสู้กับไอยุนครับอลูกาดลงมาช่วยด้านล่างแล้วนะครับด้านบนเนี่ยโล่งเชียวป้อมแม่งก็แตกไปแล้วนี่หว่า โอ้มาแล้วครับทั้งพริกทั้งสับปะรดครับองุ่นอีกต่างหากแดกแม่งให้หมดอะ
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
ขึ้นไปเอาป้อมด้านบนมั่งครับ เพราะว่าป้อมล่างเราได้ไปแล้วด้วย
The turtle.
ตีเอาเนี่ยแหละธรรมดานะครับไมโนทอร์ตีตีครับมีพริกต้องตีครับ เดินเข้าไปหวดในป้อมเลยหวดหวดหวดไม่มีใครมากันป้อมแตกแน่นอนครับตีทีละสองร้อยครับแต่ว่าตีแบบมุ่งมั่นครับ สำหรับพี่ไมโนทอร์ หวดเข้าไปครับ วิ่งเข้ามาแล้ว โอ้โหหมาเจ็ด ควายยักษ์ <laughs> ตัวแม่งใหญ่กว่าป้อมอีก อะไรเล่าใครมาวะ แน่จริงออกมาใครโถ่ไอหมียักษ์ เดี๋ยวมึงเจอควายยักษ์ <laughs> ตัวหดลงแล้วนะครับเพราะว่าหยุดโมโหแล้วอะไรยุน โอ้ยุนแม่งเก็บสับปะรดอะไรวะเนี่ยนี่มันปั่นอะไรของมันวะเนี่ย เอาตีสู้เนี่ยมามามาตีสู้ นี่อันติใส่ด้วย เอามีกล้วยกินฟรีนะครับ อะไรอะไรอะไรไรลา ตลกเหรอ นาตาเลียครับวิ่งไล่ใครอยู่ด้านล่างก็ไม่รู้ครับมีฮายาบุสะด้วยครับ โอแต่มาเก็บสับปะรดตอนนี้อันติก็ไม่ทันแล้ว ฮายาบุสะมึงตลกเหรอฮายาบุสะ ป้อมเลนถูกทำลายนี่เนี่ยหวดหน้าเขาให้หวดหวดหวดตีหวดหวดอะไรฮายาหวดหวดอะไรฮายาหวดหวดหวดมาหวดมา หวดไม่ต้องเดินฮายา แลกกันในฮายามา
An enemy ally has been slain.
โมโหแล้วครับว่าแม่งโมโหแป๊บเดียวกระโหลกจังวะ เราได้เมลอนมานะครับเดี๋ยวจะวิ่งแหกโค้งไปเก็บผลไม้เคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนแล้วกัน วิ่งครับวิ่งครับมูนเมลอนอีกเก็บให้หมดมูนวิ่งขึ้นด้านบนครับมีแตงโมครับ ตัวใหญ่แล้วมามาเดี๋ยวมามายุนยุนจะเอาก็มาเดี๋ย ยุนจะเอาก็มาเดี๋ยมายุนจะเอาก็มาเดี๋ย สับปะรดต้องเป็นของกูอะยุนกูบอกเลย อันติเข้าไปดิ ทำไมเราทำไมเราทำไมเราเก๋าเหรอพวกเยอะแล้วเก๋าเหรอพวกเยอะแล้วเก๋าเหรอมาดิ มาดิพวกเยอะแล้วเก๋าเหรอมึงนี่ยุนไปไหน ฮายามามึงมา มาพวกเยอะละเก๋า <laughs> เจอวัวบ้าวะ อะไรเราปั่นอะไรเรา ไรลงไรลาตีหมดอะมาอารมณ์ไม่ดีหวดหวด อะใครอะไรอะใครอะไรอะไรอะไรใครใคร อะไรไรลงไรลาอะไร อะไรอะไรเข้ามาทำไมกัน เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม เอาดิเอาดิเอาดิเอาสู้นะเอาดิ
Slain. An enemy has been slain. Double kill. Enemy killing spree.
ก็ได้อยู่นะ ออกของโจมตีหนักๆอีกครับเราอย่าไปยอมมันครับ เนี่ยเห็นป่ะเราก็ได้เล่นไมโนทอร์สายตีแล้วนะครับเพราะว่าแมปนี้ป้องกันแม่งช่วยอะไรไม่ได้ครับ
Request backup.
Tonight, flesh of
An ally has slain the turtle.
วิ่งขึ้นไปด้านบนบ้างครับมีล่องหนเอามาทำไมวะเนี่ยองุ่นเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์กับมวลมนุษย์เลย กดวิ่งแล้วกันครับโอ้โหวิ่งแหกโค้งไปหาผลไม้กันครับไม่มีผลไม้จะกินครับอยากกินกับผลไม้เขาบ้างมีไหมด้านบนไม่มีหาเลยเลย
Has been slain.
อะใครมึงเดินผ่านมาเมื่อกี้มึงเก็บมาเปล่าไม่เก็บกูขอนะ โอ้ไม่มีแล้ว ใคร โมโหว่ะ อะใคร เปรี้ยววะใครเปรี้ยววะปั่นทำไมล่ะไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะมีแต่ตีสดๆกับมึงนี่แหละ damage กูแรงเว้ยใคร ใครแม่งโดด โอ้องุ่นกะโหลกเป็ดวะ เดี๋ยวลงมาด้านล่างนะครับ นี่ดีกว่าครับมาหา แตงโมกินดีกว่าครับ อากาศร้อนๆนะครับต้องแตงโมนะครับ เรียกคีปมาหาด้วยเออกูตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวกูไปช่วย มาไอยุนมึงจะเปรี้ยวอะไรนักหนาอะไรยุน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 มาดิมาดิ
Ally has been slain.
มาดิ มาดิ
Initiate retreat.
มาดิยุนมาดิยุน
Slain an enemy.
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเก็บก่อนโอ้ไซขอบเก็บไปเหรอ อะไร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 ฮายา <laughs> เฮ้ยฮายามีเกิด
Your
แม่งเอ้ย
turret.
ปัญหาสังคมอีกแล้ว อะใครนะครับอยู่ด้านล่างครับโอ้สับปะรด แต่ว่าไอ้นี่เรายังไม่มาเลยอ่ะ อะใครมานี่ เสียด อ้าวสวยดิเอาสวยดิ โอ้ย <laughs> ไลลาเกี่ยวอะไรด้วยเราแล้วลูกขาดทำไมไม่ตีไลลา รอเกินนะครับอีกเก้าวินะครับ เก็บพริกก่อน ไมโนทอร์มีทั้งพริกทั้งสับปะรด ทั้งเมลอน พวกเจ้าจะวิ่งหนีไปไหน
Our turret has been destroyed.
สามแล้วเอา
Killing spree.
สี่แล้วเอา ห้าแล้วเอาวิ่งไล่แล้วมึง ห้าแล้ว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 อุ้ย ของอยากได้ด้วยไอ้ใครไอ้ใครไอ้ใครไอ้
Shut down.
ใครไอ้ใครไอ้ใครไอ้ใคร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 ทำไมขโมยของกูแล้วใคร
Ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy.
ได้ระเบิดยุนเจ้าไปหนึ่งดอกครับ เดี๋ยวเราก็มีดูดเลือดแล้วล่ะ
Turtle resurrecting soon. Our turret is under attack.
รอเกิดนะครับรอบนี้ยาวเลยครับยี่สิบห้าวินะ
Our turret has been destroyed.
ครับ
An ally has been slain.
เป็ด
The enemy has slain Lord. Shut down. An ally has been slain.
โอ้โห โอ้โห ตีนทั้งนั้น แล้วจะวิ่งก็ไม่ได้ด้วย
You have been slain.
<laughs> เจอยุนงัดนะ รู้เรื่องครับ
An ally has been slain.
ไม่น่าจะรอดนะ ฝั่งนู้นมีปล่อยหลอดมาแล้วด้วย ไม่เป็นไรครับ เรา เอ่อ ชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ <laughs>
Enemy killing spree.
เพราะว่า เอ่อ เราเลือกมาทางสายนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องเดินไปให้สุดนะครับ <laughs> เอ่อ ต้องพูดอย่างนี้ครับ เดินไปให้สุดครับ ตีขี้มึงดูกูตีขี้ด้วย ใครมึงทำเป็นเล่น นี่ไมนาทอร์นะ ไม่ใช่เพื่อนเล่น ออกดูดเลือดด้วย อุ้ย อะไร อะไร ไอ้ลูกบอลนี่ ไอ้ลูกบอล มา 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 มามา
Initiate retreat.
มามา มา มา ดิ มามามา
Shut down. Our turret has been destroyed.
โอ้ไม่ไหวว่ะ
Enemy killing spree.
ทำไมอาคายมันโหดกว่าวะ รอเกิดนะครับ โอ้ทำไมมันนานจังอะ หรือว่าเลเวลเราสูง เลเวลเราก็ไม่น่าจะถึงสิบห้ามั้ง หรือว่าถึงแล้ว สิบสองเองนะครับแต่ว่าทำไมมันนานก็ไม่รู้ เก็บอะไรเอ่ยก่อนเฮ้ยอะไรเอ่ยดีตรงที่มันสุ่มไววะ สุ่มได้เป็ดเป็ดพริก โอ้เป็ดนี่ไม่ได้อะไรช่วยอะไรเลย เออ อุช คือแต่มีน้องบอกอยู่แหละครับว่าถ้าเก็บเป็ดกับเก็บแตงโมจะตัวใหญ่แต่ซึ่งแม่งหายากชิบหายเลย โอ้อลูกาดเอา เอาทำไมทำกันอย่างนั้นล่ะ อ๋อเขามีแล้วเมื่อกี้เขาก็เลยไม่เก็บนะ อะไรอะไรอะไรลาอะไรอะไรลาอะไรฮยา อะไร อะไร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  ทุบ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  <laughs> ทุบก่อนรีบ ไม่ไหวครับ เจอไลลายิงไส้แตกเลย ช่างเก๋าซะเหลือเกินนะครับ
Enemy dominating.
เป็นเรื่องธรรมดาของพี่นะครับ
Our turret has been destroyed.
เออกวนส้นตีนก็ต้องได้ตีนนะครับ เหลือสิบสองนะครับสิบสองวิเราจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
Ally has been slain. Enemy double kill.
ไลลาฆ่าคาลีนะครับ
Enemy has been slain.
แล้วเจอลูกาดวิ่งไล่สับนะครับแล้วก็มีอาคายวิ่งตามนะครับ แตงโม วับขึ้นไปด้านบนเลยครับมีทั้งแตงโมทั้งอ่าพริกนะครับน่าจะได้อยู่ครับสองป้อมสบายๆโอ้โห ดูแล้วดูไอเทมแล้วด้วยนะ ออกดูดเลือดก่อนเดี๋ยวดันคีปไปเรื่อยครับคีปกำลังจะไปแล้ว เราก็เก็บอาศัยว่าเก็บไอ้นี่ด้วยครับเก็บเกตนะครับตีอาใครไปด้วยครับ อะไรอาใครอาใครอาใครทำไมเราทำไมเราทำไมเราใคร ใครเหรอ <laughs> ใครเหรอ
Your team destroyed a turret.
อะไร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 ล่าอะไรล่าโอ้ไม่ไหวว่ะ
Lord resurrecting soon.
แต่ไม่เป็นไรครับเรายังได้ป้อมอยู่ครับ เก็บป้อมทีละเล็กทีละน้อยนะครับทีมเราเนี่ยไปตีหลอดแล้วครับมีไซคอบนำขบวนนะครับ หลอดแม่งเป็นหัวสับปะรดอะมีคารีไปช่วยนะครับไซคอบคารีนะครับอาลูกาดแม่งก็วิ่งไปฟาร์มไม่สนใจสองตัวนี้เลย ดูนี่ปล่อยให้นักเวทกับนักยิงตีหลอด เอาแล้วยุนเจ้ามาด้วยความชิบหายมาแล้วคารีมึงจะไปไหนแล้วคารีมึงก็ยิงหลอดดิเฮ้ย
Ally has been slain.
ชิบหายละ
Enemy has slain Lord. Enemy double kill.
บันเทิงโอ้แม่งโคตรใจเลยทีมกู <laughs> โอ้ยแอลูกาด กระโปกเป็ด จบแล้วครับน่าจะจบครับถ้าหลอดตัวนี้มาครับดูแล้วดูอลูกาดทำอะไรอะ ชิบหายแล้วมีมันมีเกิดแล้วมันวิ่งหนีอย่างเดียวด้วย และใครก็มีเกิดเหมือนกันนะครับ
Our base is under attack.
ล่อคีปล่อคีปล่อคีป
Has been slain.
ตีเดตีดิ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 เอาทุบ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 มีแค่นี้แหละทำให้ได้แค่นี้แล้วก็ไปแล้วด้วย ออกอะไรดีวะตีไวๆดีกว่าวิญญาณสีโลหิตนะครับเอาไปสู้เอาไปสู้ เราจะไปฮึกเหิมเราจะตีหวดสู้กับไลลา
Turtle resurrecting soon.
ไม่หรอกชีวิตเหลือแค่นี้แล้วล่ะ
Enemy rampage.
<laughs> เออดูไลลายิงดิ
Enemy double kill.
อะไรใครใครทำไมทำไมขี้นะเว้ยขี้นะเว้ยอุ้ยสองร้อยไม่ไหวว่ะอุ้ยใครตัวใหญ่ อุ้ย
You have been slain. An ally has
ระเบิดมันยังเลือดไม่ลดเลย
slain. Enemy Our inhibitor turret is under attack. Has slain the turtle. Has been slain.
สบายดีครับ <laughs> เออต้องบอกว่าสบายดีนะครับ
Our turret has been destroyed.
จบแล้วนะครับ ก็ดีฟีตไปนะครับสำหรับไมโนทอร์นะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับคาลีศูนย์แปดนะครับ <laughs> สวัสดีครับ น้ำตาจิไหล